วิธีดึงข้อมูลของ Chiller นะ เสียบแฟลชไดรฟ์ อันนี้คือแฟลชไดรฟ์นะ เรียกโอนย้ายไฟล์ เสร็จแล้ว ต่อไปวิธีดึงข้อมูลก็คือ เข้ามาที่ Plant แล้วก็ Operation แล้วก็ Data Log ให้คลิกอันสุดท้าย ตึกแล้วมันก็จะโหลดมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกลูกศรแล้วก็แสดงในโฟลเดอร์ แล้วก็ คลิกแล้วก็ Copy แล้วไปที่ Oppo A5 แล้วก็วางในนี้เลย เสร็จขั้นตอนการดึงไฟล์ก็ออกเลย จะล็อกเอาท์อ่ะ ต่อไป ก็ เอามาใส่เครื่องนี้ ก็เลือกที่ย้ายไฟล์เหมือนเดิม มันก็จะมาละ Oppo A5 แล้วก็ตัวนี้ Ctrl X ไปเลย เดี๋ยวมาไว้ใน CPMS ก็ วางไปเลย คืนนี้นะ อันล่าสุด แก้ไขเลยก็ได้ ใส่ชื่อ วันนี้ 29.03.2020 ใส่วันที่ไปเลย จบ แค่นี้แหละ ก็ถอดได้เลย เราก็เปิดไฟล์ขึ้นมา เปิดไฟล์แล้วใช่ไหม อันนี้ย่อไปก่อน แล้วอีกอันหนึ่ง ก็คืออันนี้ มาเปิดเดือนของเดือนนี้ขึ้นมา นี่เราซ่อนไว้ก่อน อันนี้ไม่ต้องสนใจละ เรามา ตัดก่อน ผมทำถึงเดือนไหนแล้ววะพี่
26
26 ต่อไปเราจะเอาของวันที่ 27 ใช่ไหม เราก็เนี่ยมันจะมีแสดงอยู่ ถ้าเราจะเอาของวันที่ 27 เพื่อที่จะให้มันดูไม่รกก็ เราคุมของ 26 อันสุดท้ายนะ แล้วก็เลื่อนไปบนสุดเลย แล้วกด Shift แล้วคลิกอันที่2นะ คือวันที่1อันแรกอ่ะ นี่มันก็จะคุมตั้งแต่อันสุดท้ายของวันที่26ถึงอันแรกของวันที่1คลิกขวาแล้วก็ hide ปึ๊บทีนี้มันจะมีแต่ของวันที่27ลงมาละ เราก็คุมเลยอันแรกของ27จนถึงอันสุดท้ายของวันที่27เลย เลยไม่เยอะยังวะนี่จนถึงอันสุดท้ายของวันที่27นะ เราก็ Ctrl C ไปเลย Copy มาไฟล์ เอ้ยเอาใหม่ ลบก่อน สอนวิธีลบก่อน ลบผมจะเขียนไว้ตรงนี้แล้วนะวิธีลบคือ ตอนแรก เรา ต้องลบ อันนี้มีใช่ไหม ขออนุญาตดูแป๊บ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่ต้องสนใจ ดูนี่เฉยๆ เอาแผ่นแล้วก็โหลดนะแค่นี้แหละ วิธีลบคือช่องแรกเราใช้ ที่ลบนี่นะ อันแรกคือลบตั้งแต่ C ถึง G เอา แผ่นเนี่ยเราต้องใช้เรา แล้วก็เราก็ delete เลย มันจะเป็นโหลด มันจะเป็นตันแล้วนะต่อไปคือผมจะเขียนไว้ตรงนี้ ก็คือ เลือกอัน นี้คืออันที่ต้องใช้เราก็ไม่ต้องคลิก คุมไปถึง Z ก็คุมไปเรื่อยๆ จนถึง Z ก็เนี่ย นี่ Z แล้วนะ เฮ้ย ไปถึง Z วางเมื่อกี้ คุมถึง Z นี่ แล้วก็ลบได้เลย เสร็จแล้วต่อไปมันจะเป็นนี่ Chiller 1 Chiller 2 Chiller 3เราก็มาเลือกอันที่ไม่ได้ใช้คือ1 2 3ที่เราใช้ใช่ไหม ต่อไปให้คุมถึง O นี่ แล้ว delete อันนี้จะเป็น วาล์วของ chiller ใช่ไหม เอ้ยอันนี้เป็นปั๊ม เป็นปั๊ม chill ปั๊ม chill ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 อันนี้เราต้องใช้ เราก็มาเริ่มอันที่ไม่ได้ใช้ตึกต่อไปลบถึง U นี่ ก็ delete เลย มันก็จะเป็น อันนี้เป็นวาล์ว วาล์วของคุณ เอ้ยวาล์วของปั๊ม วาล์วตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ใช่ไหมแล้วก็เอาอันที่ไม่ได้ใช้ ต่อไปลบถึง Y ปึ๊ก ก็ delete ตึม อันนี้ก็เป็น วาล์วของ cooling ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ที่เหลือก็ลบทิ้ง ซึ่งแค่นี้แหละ ก็คือนี่คือข้อมูลที่เราต้องการทั้งหมด ต่อไปขั้นตอนการก๊อปก็คือเอาตั้งแต่วันที่ 7 ไฟล์อันแรกใช่ไหม วันที่ 27 อันแรก จนถึง 27 อันสุดท้าย ก็คืออันนี้ แล้วก็ Ctrl C ไป เรามาเปิดไฟล์อันนี้ ให้เรามาคลิกที่ช่องสุดท้าย แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ insert มันก็จะมาละ เอ้า ทำไมเลขไม่ขึ้นวะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เมื่อกี้มันอยู่อะซ่อนไฟอยู่ เดี๋ยว อันนี้เอาไปก่อน เดี๋ยวจะงง แต่ผมเข้าใจนะเมื่อกี้ เราเปิดเดือนขึ้นมาใหม่เนาะ มันจะเป็นหน้านี้นะ เวลาเปิดมาใหม่อะ ให้เราคลิกอันสุดท้าย แล้วคลิกขวา แล้วก็ insert ทีนี้ก็เสร็จการ ดึงไฟล์ละ คืออันนี้ไม่ต้องสนใจแล้วนะ ไอ้ที่เราดึงมาเมื่อกี้ เรามาสนใจอันนี้ ให้เราอย่างนี้ เอา A กับ T นะคุมอัน 2 อัน ต้องคุมแถบข้างบนนะ แล้วก็ hide เอ้ย unhide มันจะโชว์ข้อมูลทั้งหมด ต่อไปเป็นขั้นตอนการซ้ำข้อมูล 3 ช่องเนี้ย S T U นี่นะ เราสามารถ Copy สูตรแล้วลากลงได้เลย ลากลงจนถึง ไอ้รองสุดท้ายนะ ค่าสุดท้ายนี่เราห้ามไปทำอะไรมัน จึ๊กปล่อยตึกค่าก็เสร็จละ ต่อไปขึ้นมา อันสุดท้ายเมื่อกี้นะ อันสุดท้ายของวันที่ 26 นะ เราก๊อปสูตรมาเลยก็ Ctrl C แล้วก็วาง Ctrl V แล้วเราแก้ไขสูตร ให้เป็นอันแรก ของวันที่ 27 ก็คือนี้เนาะ เพราะอันนี้เป็น 26 นะ อันแรกของ 27 ก็คืออันนี้ก็คือ 7776 เราแก้ไขสูตรตรงนี้ให้ถูกต้องก็คือ 7776 ก็คือถูกต้องแล้ว ตั้งแต่ 7776 ถึง อันสุดท้ายของที่ 26 ก็คือ 888 เอ้ย 8063 ก็คือตรงแล้ว แต่ต้องมาดูก่อนนะ บางครั้งมันอาจจะไม่ตรง ให้มาคลิกตรงเนี้ย แล้วก็วิธีก็คือกลับไปดูอันแรก อันแรกก็คือช่องนี้เนาะ ดูว่าเลขอันแรกนี่คือ เลขนี้นะ แล้วก็มาดูสูตร ถ้ามันตรงกับที่เราดูมาก็คือไม่ต้องแก้ไข แต่ถ้าไม่ตรงก็ต้องแก้ แต่ตอนนี้คือมันตรงหมดนะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเนี่ย เสร็จละ ต่อไปการซ่อนไฟล์ก็คือ เอ้ย นี่ต้องแก้นี่ก่อน ต้องแก้นี้เป็นเลขสุดท้าย เอ้ย เลขรองสุดท้ายเนี่ยนะ สมมตินี่คือสุดท้าย อันนี้ให้แก้ให้เป็นเลขนี้ ก็คือแก้แค่ตัวหลังนะ เป็น 8064 enter ฮะ
8063เปล่า ถ้ารองสุดท้ายอ่ะถ้า
63เหรอ อ๋อ เออ 63 63 8063 นี่ นี่ด้วย ทุกครั้งก่อนออกให้แก้ตัวนี้ก่อน ให้เป็นค่าปัจจุบัน 8063 8063 นี่ด้วย 8063 ส่วนนี้ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่ามันจะเอาจากช่องนี้มาคำนวณ อันนี้ไม่ต้องแก้ อันนี้นะ ไอตัวช่อง x เนี่ยนะ ไม่ต้องแก้ค่าไฟเนี่ย อันนี้ก็แก้ 8063 8063 นี่ เสร็จ ต่อไปซ่อนไฟล์ เราซ่อนตั้งแต่ U นะ U จนมาถึง B คุมนะ คุม คลิกขวา Hide และอันนี้ก็คือ อันนี้คือเราต้องเปลี่ยนวันที่นะ สมมุติอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เป็นวันที่ 27 เราให้ขึ้นมารองสุดท้ายของวันที่ 27 นะ รองสุดท้ายของวันที่ 27 นะ ก็ลากขึ้นไป จนถึงอันแรกของวันที่ 27 นี่ แล้วก็ hide พึบ แค่นี้เสร็จละ สุดท้ายก็เปลี่ยนวันที่ก็คือ copy นี่มาวาง เปลี่ยนเป็นวันที่ 27 เสร็จ เซฟ แล้วก็ออก แค่นี้แหละ